บดแล้วนี่เครื่องบด
โอ้ เครื่องบดเนาะ
มาด้า
ครับ
ชัด
นี่เลยพี่น้อง ความไม่ธรรมดาของที่นี่
นี่ครับ
มันหอมพี่น้องเออ ไม่ได้รู้เข้าไปในจอมั้งไหมไม่รู้พี่น้อง คอมเมนต์ลงมาที พันปรือ ว่าหอมไม่หอม แต่ผมไม่ปะยาเลย รูมูกแต่ว่าเต็มไปด้วยกาแฟแหละ ไม่ควรพลาด
ตัวนี้เนาะ กาแฟมูนสตูล ตัวนี้เป็นของไทย ของคนสตูล แต่ไปอยู่เชียงใหม่
บูมเนาะ
บูมน้ำคือ นี่เทน้ำให้ทั่ว เสร็จตั้งไว้ 30 วิ
ครับ
เพื่อให้กาแฟมันคายก๊าซ มันมีก๊าซ ในกาแฟมีก๊าซ มันคายก๊าซประมาณ 30 วิ จากร้านโกปี้ริมคลอง
ครับ รสชาตินี่พี่น้อง ต้องมาลองเอง แลเอง ถ้าแหลงเลยหาว่าโม้ หมายถึงพี่น้อง สุดเบ